ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผน
เจ้าหมิง
ขอรับ
เอ็งรู้จักกับเสือมั่นหรือไม่
เสือมั่น พ่อกับผมขอรับ
เอ็งเป็นลูกเสือบ้านจริงๆด้วย
จะทำอะไรผู้ใหญ่
ข้าจะฆ่ามันขอรับท่านรอง
ผู้ใหญ่ นั่งลงแล้วหันหน้ามาหาข้า
หัวบู่พาคนมาแล้วขอรับท่านเจ้าเมือง
มาเร็ว ไป กลัวอะไร นั่งลง
เอ็งจะกลัวในนักหนาเจ้าพุทธ
ไอ้พุทธ ที่แท้เองก็หนีข้ามาหาท่านเจ้าเมือง
นางทองนางเป็นเมียเจ้าพุทธหรือ
เจ้าค่ะ
เจ้าพุทธ ยายเองถึงหนีเมียมาหาข้าเรา
กับผมได้ยินว่าใครๆก็พูดกันว่าท่านเจ้าเมืองมีความยุติธรรมนักกับผมเลยคิดจะมาร้องเรียนเรื่องเมียขอรับ
มาร้องเรียนเรื่องอะไร
ขอเลิกกับนางทองขอรับ
ฮะ เลิกกับเมียงั้นดื้อ
ไอ้พุทธ เอ็งคิดขอเลิกกับข้าเหรอ เอ็งเลิกกับข้าใช่ไหม ไอ้พุทธ
พ้นคำจับไว้เร็ว
กุมารทอง
จ้ะพ่อ หยุด
ผีเหรอ
ทอง หยุดบัดเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ
หมูเข้ม ไปตามตัวไอ้พุทธกลับมา
ขอรับ พี่สาว ที่พี่ทำเช่นนี้ อาจจะถูกสั่งโบยหรือจำคุกก็เป็นได้นะ
นางทองแค้นใจยิ่งนัก หนีข้ามาแล้วมาขอเลิก ข้าหาสงบได้ไหม
เอาล่ะ เรื่องเจ้าพุทธกับนางทองเอาไว้ก่อน รอให้พวกเขาใจเย็นแล้วค่อยมาเจรจากัน ผู้ใหญ่
ขอรับ
เรื่องเสือมั่นนี่ ท่านจับได้แล้วฆ่าตายเสียใช่หรือไม่
ใช่ขอรับ
ถ้าไม่ต้องฆ่าด้วยเราก็เขายอมแต่โดยดีแล้วไม่ใช่หรือ
ถึงจะยอมแพ้แต่เพลานั้นกระผมหมายมั่นจะบีบให้มันฆ่าให้ตายเพื่อจะได้รู้แล้วรู้รอดขอรับ
เจ้ามันโหดร้ายนักไอ้เถิบ ข้ายอมแพ้แล้ว ขอให้พามาส่งท่านเจ้าเมือง เจ้าก็หายอมไม่ เพราะว่าท่านเจ้าเมืองสั่งจับตายใช่หรือไม่ขอรับ
เป็นเจ้าหรือเสือมั่น
ขอรับ
เวลานี้ดวงวิญญาณของเสือมั่นเข้าสิงลูกชายเสียแล้ว
ท่านเจ้าเมืองขอรับ แต่ไอ้มันสั่งให้ลูกชายของมัน ฆ่าลูกชายของกระผมขอรับ
ลูกชายท่านตายเยี่ยงไรผู้ใหญ่
พวกกระผมเห็นมือผีเสือมันมาบีบคอไอ้เท้าลูกชายของผม แล้วหัวผีของมัน ก็สั่งฆ่าลูกชายของกระผมขอรับ ไอ้พุทธ เอ็งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือไม่
ไอ้นั่นเจ๊ ไอ้คนนั้นน่ะมันมาหาข้ากับไอ้เทาแล้วมันก็ใช้มือบีบคอของไอ้เทาตายนะจ้า
ผู้ใหญ่ ท่านเชื่อเรื่องกรรมหรือไม่
หมายความเช่นไรท่านรอง
ท่านฆ่าเสือมั่นอย่างโหดเหี้ยม จึงเป็นสาเหตุให้วิญญาณของเสือมั่นอาฆาตแค้น จนตามมาฆ่าลูกชายของท่านยังไงเล่า
อ๋อ การที่ลูกกระผมตาย ท่านถือว่าเป็นการสาสมแล้วหรอขอรับ
ไม่ใช่เช่นนั้นดอกผู้ใหญ่ แต่ข้าอยากให้ท่านคิดถึงกฎแห่งกรรมเอาไว้บ้าง ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันล้วนมีเหตุปัจจัยทั้งสิ้น
ท่านเจ้าเมือง ที่กระผมมาเนี่ย ให้ท่านจัดการลูกเสือมั่นนะขอรับ
ผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่ไอ้มิ่งมันทำลงไป เป็นเพราะดวงวิญญาณของพ่อมันเข้าสิงให้กระทำทั้งนั้น
เช่นนั้นก็ต้องฆ่าลูกของมันขอรับ เพื่อดวงวิญญาณของมัน จะได้ไม่ใช้ร่างของลูกของมัน ไปฆ่าคนอื่นนะขอรับ
ไม่ได้ ข้าหาแก้ไขเหตุร้ายด้วยเหตุร้ายได้ไหม การฆ่าต้องไม่ยุติด้วยการฆ่า
แล้วจะให้ยุติเช่นไรขอรับ
ยุติด้วยการให้อภัย
ให้อภัยเหรอขอรับ หากท่านเป็นข้า คนที่ฆ่าลูกข้าตายนั่งอยู่ตรงหน้านี้ มันจะให้อภัยได้ยังไงขอรับ
ข้าให้ได้ ผู้ใหญ่ ท่านทำเกินกว่าเหตุ และยังฆ่าคนโดยอาศัยกฎหมาย
ขอบอก การกระทำของผู้ใหญ่นั่นน่ะ ในการข้างหน้า เขาเรียกขานว่า วิสามัญฆาตกรรม ก็คือการฆ่าโดยอ้างว่า คนร้ายต่อสู้ขัดขืน มีอาวุธร้ายแรงทั้งที่เวลานั้น คนร้ายหามีอาวุธไม่ เหมือนกับผู้ใหญ่กระทำนี่ยังไงเล่า
ข้าหาเข้าใจไม่ ไอเสือมันโหดร้ายนัก ถ้าข้าพามาก็แค่โดนขัง เอามันออกไป มันก็จะไปทำร้ายคนอื่นขอรับ
เพราะคิดเช่นนี้เลยต้องฆ่าหรือผู้ใหญ่
ขอรับ